GroupO FRL สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ยังไม่ต้องสวัสดี เอาใหม่ GroupO FRL สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ วัดอรุณ คาปูไม่หวาน อันนี้เป็นทริป ทดสอบเลนส์ Canon RF แปดสิบห้า f สอง อะไรนะ Canon RF แปดสิบห้า f สอง Macro STM เป็นเลนส์สำหรับการถ่าย คน และถ่าย macro หรือถ่ายวัตถุระยะใกล้ได้ ถ้า test เลนส์จะต้องมีนางแบบ นี่ โอ้เรียบร้อยมาก นางแบบต้องชุดไทย แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่ออาโน่ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดไทย พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเคป่ะ น้องอาโน่ อ่ะหมุน
พร้อมแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ
พร้อมรบเต็มที่กับชุดไทย เดี๋ยวเราลองถ่ายด้วย Canon RF แปดสิบห้า f สอง Macro S STM กัน ไป ไปยัง
ไปเร็ว
เริ่มสตาร์ทแล้วนะ เอาตรงนี้ก่อน วิหารน้อยพระเจดีย์จุฬามณี จะให้น้องอาโน่เนี่ยไปยืนอยู่นี้เพราะว่าข้างหลัง background มันเป็นสีขาวเนาะ แล้วเดี๋ยวลองถ่ายดู ขอ feeling แบบยิ้มยิ้มอ่อนๆละมุนละมุน แต่ต้องแอบคนหน่อยว่าคนเยอะ โอเคหนึ่งสองสามมองกล้องหน่อยครับ โอเค สวยมาก เอียงคอไปด้านนี้นิดนึง ไม่ต้องมองกล้องก็ได้ ทำท่าเหมือนจะหุบร่ม โอเค โอเค แค่ตรงโบสถ์นั้นก็เหงื่อแตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะพยายามขึ้นไป ไม่ขึ้นไปสุดอะเอาแค่เดินไหว เอาแค่สันฐานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูหน้านางแบบก่อน ยัง fresh อยู่ ไหวอยู่ไหม
ไหวค่ะ
กินข้าวอิ่มเลย โอเคไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไป เดี๋ยวจะลองถ่ายมันนะปุ๊บประมาณนี้นะขึ้นอาโน่ยิ้มสวยๆลูกหนึ่ง ยิ้มดีๆอ่ะหนึ่งเออดีละดีมาก เลนส์ตัวนี้มันมุมมันแคบไปมันเก็บไม่หมด เขาเรียกว่านำสายตานะไปทางแบบสบายเนี้ย สบาย เดี๋ยวจะลองถ่ายจากด้านล่างเนาะให้อาโน่ยืนข้างบนนี่แหละ รอสักครู่ มองกล้องหน่อยลูกหนึ่งสองสามสวยมาก <laughs> เอาล่มด้วยล่มล่ม สองสามโอเคสวย มันก็สวย เดี๋ยวเอาโน่ยืนตรงนี้นะ อยู่ตรงมุมนี้พอดี หนึ่งสองสามสวยมากลูก หนูขึ้นไปนั่งบันไดขั้นนี้นะนั่งนั่งลง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว รอมนุษย์ก่อน โหไม่น่าติดรองเท้า Converse เลยนะ อยู่ท่าเดิมต้องอยู่ท่าเดิมกัน อือหือแดดแยงตา หันหน้าไปหาแดดหน่อย อ่ะมอง อ่ะมองกล้องหนึ่งสองสาม ไหวป่ะไปเก็บเบื้องหลังไว้เก็บเบื้องหลังไว้ เออเดินออกมานิดนึงพอ สวยมากหนึ่งสอง สาม เหงื่อเข้าตาคือแดดก็แรงเกิน สวยมากอ่ะอาโน่เงยหน้าหน่อยลูกมุมนี้ดีกว่าเว้ย มุมนี้มันนำสายตาดี อยู่ท่าเดิมอยู่ท่าเดิมโอเค โน่มองกล้องหน่อยลูก อันนี้ก็คือตัวอย่าง การ <laughs> เดี๋ยวเราก็เหมือนร้อน เมื่อกี้ลองถ่ายไปแต่คนเยอะมากพยายามจะหามุมที่ไม่ค่อยมีคนไง แต่ว่าอย่างหนึ่งคือแดดร้อนมากครีมกันแดดมันก็ไหลเข้าตาไงทั้งสองข้างเลยคิดว่าคงปิดคลิปประมาณนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็จะเอารูปที่ถ่ายวันนี้มาลงให้ดูกันเนาะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนางแบบของเราด้วยน้องอาโน งามอย่างไทย <laughs> ฝากร้านไม่ฝากร้าน
ไม่มีฝากร้านค่ะ
ไม่ฝากร้านเสร็จจากโปรแกรมนี้ทำอะไรต่อ
กินข้าวค่ะ
อ๋อนางแบบเราหิวข้าวงั้นไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวพานางแบบกินข้าวก่อนแล้วเจอกันใหม่กับ GroupO FRL สำหรับวันนี้สวัสดีครับ งามอย่างไทย
ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะเป็นรสนมลิ้น
มีอีกรถนึงนี่ นี่ เต็มปาก โอเค เป็นคุณในแบบของคุณของอาโน่ อ้าวนี่มันวิดีโอนี่ กลับแล้ว สวยเนาะ วัดอรุณ สวยจริงอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ช่อง GroupO FRL ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเค นางแบบนางแบบ แบบบ๊ายบาย